โลกร้อนขึ้น น้ำจะแล้ง น้ำจะท่วม ไฟป่าจะมา พายุจะแรง สุดท้ายอาหารจะขาดแคลนปลูกอะไรไม่ได้ คนที่เคยอยู่ที่เดิมก็อยู่ไม่ได้ ก็เลยต้องลี้ภัย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นทั่วโลกในอีกไม่กี่ปีหลังจากนี้อย่างแรกคือพยายามทำความเข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้น แล้วโอกาสเกิดไม่ได้มีแค่กับคนไกลตัว แล้วพอมันเป็นเรื่องใกล้ตัวปุ๊บเนี่ยเราก็จะมีแรงจูงใจในการศึกษาปัญหานี้มากขึ้น เข้าใจเสร็จแล้วปุ๊บก็ลองดูว่าเราช่วยอะไรได้บ้าง แน่นอนเบื้องต้นสุดก็คือช่วยแบ่งปันทุนทรัพย์ผ่านองค์กรอย่าง UNHCR ก็ได้ที่ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยทั่วโลก แต่ให้ดีกว่านั้นก็คือเราพยายามดูความเป็นไปได้ในอนาคตว่าโลกเรากำลังจะมุ่งไปสู่ทางไหนและเตรียมตัวรับไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองเพื่อคนอื่นด้วย ซึ่งมันไม่ได้แปลว่าคุณกักตุนข้าวของไว้ในบ้านอย่างเดียวนะแต่ว่าคุณลองใช้ความสามารถที่มีที่ประดิษฐ์ที่มันน่าจะช่วยเราปรับตัวเข้าสู่โลกในอนาคตได้ มีตั้งแต่บ้านที่ลอยน้ำได้พันธุ์ข้าวที่สามารถทนแล้งทนฝนได้มากกว่าเดิมนะครับผมหรือระบบการเงินที่จะสามารถจัดการเรื่องภัยพิบัติได้ดีกว่านี้ความสามารถทุกแขนงจำเป็นหมดนะครับในโลกในอนาคตเพราะเรากำลังจะเจอ condition เงื่อนไขที่ไม่ได้โลกแตกไม่ได้สูญพันธุ์กันแต่ว่าจะอยู่ได้ยากขึ้นเยอะมาก